เคียว
เที่ยว
เคียว
เที่ยว
เคียว
เที่ยว
แคร่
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 โค้ง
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 โคจร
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 โคม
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 โครงกระดูก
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 ไคลคลา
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 งัวเงีย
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 ง้าง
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 งีบ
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 อ่ะหนึ่งสองสาม
เขียว แคร่ โค้งโคจร โคม โครงกระดูก ไคลคลา งัวเงีย ง้าง งีบ
งีบ งีบหลับอะครับงีบหลับอ่า คำที่สิบเอ็ดหาฟาริสอ่านครับ คำที่สิบสองวรวัฒน์เชื้อพุทธครับ คำที่สิบสามวรวิทย์ครับ คำที่สิบสี่ใจเพชรครับ
โคจร
คำที่สิบห้า ธันวาครับ
โค
คำที่สิบหกภควัตครับ
โครงกระดูก
คำที่สิบเจ็ด สิริวัลครับ
ไฟคลา
คำที่สิบแปดนัทธิชาครับ
งัวเงีย
คำที่สิบเก้าปนัสยาครับ
ง่าง
ไม่ใช่
งาง
ง้าง
ง้าง
เออง้างมือง้างมือง้างประตูง้างง้างอ่าคำที่ยี่สิบ เอ่อกิตเมธครับ ดังๆหน่อย งีบ งีบอ่าโอเค